สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังจะพาท่านผู้ชมไป ชมดอกอะไรนะ
เสียงฝรั่ง
เสี้ยนฝรั่งนั่นเอง ซึ่งวันนั้นบานนิดเดียวใช่ไหม
ครับ
วันนี้บอกว่ามันบานเต็มทุ่งและต้นไม่สูงด้วยอิคคิวซัง เพื่อเป็นการเสียเวลา เราจะไปพาชมว่าดอกเสี้ยนฝรั่งตอนนี้บานสวยขนาดไหนแล้วน้องอิคคิวซังเนาะ
ครับ
เดือนนี้เป็นเดือนอ่าปลายกรกฎาแล้วนะ อีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันเฉลิมอะไรนะ
เฉลิม
พระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคิวซังเนาะ
รัชกาลที่สิบแล้วตอนนี้
เออใช่รัชกาลที่สิบ ขอโทษท่านผู้ชมรัชกาลที่สิบนะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาพาท่านผู้ชมไปดูกันดีกว่า ไปครับพี่คิวซัง
ไปกันครับ
ไปท่านผู้ชม
พ่อครับกุหลาบก็บานไปด้วย
ครับผม โอ้กุหลาบก็ยังบานสวยอยู่เนาะฝั่งโน้นท่านผู้ชมอยู่ในโรงเรียนฝั่งโน้นนะ
<coughs>
เดี๋ยวเราจะข้าม
ใครอยากมาเที่ยวก็มาเลยครับ
ใช่ใครอยากมาเที่ยวก็มาเลยเนาะ
ครับ
มาโอ้ท่านผู้ชมเห็นไหมความสวยงามของดอกนัดวะแฟนแฟนอีคิวซังหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่เปล่า
ฮะ
<laughs> แฟนอีคิวซังหรือเปล่านะ
ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอวะถึงแล้วท่านผู้ชมลงกันนะฮะนี่ฮะขี่รถมาแล้วก็เลี้ยวเข้ามาที่นี่ได้เลยนะ อยู่ตรงกันข้ามกับจุดจำหน่ายผลผลิตนั่นเองครับฝั่งด้านนี้ นี่ท่านผู้ชม
ต้นไม่สูงเท่าไหร่
ฮะ
ต้นไม่สูงเท่าไหร่
อืมใช่โอ้ยคิวซังพ่อลืมเอามือถือมาแม่ไม่ได้ไม่ได้มีคลิปอ่าช็อตคลิปสั้นให้ท่านผู้ชมได้ดูละไม่เป็นไรอีคิวซังแบกกล้องมาไม่รู้ว่าใส่เมมมาด้วยเปล่า
ใช่ครับ
ไหนโอ้โหได้เวลาให้ตากล้องของเราถ่ายภาพแล้วท่านผู้ชมดูที่เราเห็นนี่คือทุ่งดอกอะไรครับพี่คิวซัง
เสี้ยนฝรั่งสีม่วง
ใช่ เส้นฝรั่งสีม่วงนั่นเองวันนี้ถ้าเธอไม่ถอดถุงเท้าถุงเท้าลูกเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าเราต้องเดินมันเปียกมากผู้ชม
เพราะว่าฝนฝนเพิ่งเพิ่งตกไป
วันนี้ เพิ่งหยุดตกใช่ใช่ใช่ฝนเพิ่งหยุด
ตั้งแต่ตอนเช้าเก้าโมงแล้วก็ถึงบ่ายนี้เลยครับ
ใช่เก้าโมงอะไรตั้งแต่กี่โมงตั้งแต่
แปด
หกโมงเช้านู่นนี่คือสั่งโอ้ท่านผู้ชมฟังเสียงนกอันนี้คือนกของเจ้าถิ่นนะเนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะเสียงดังฟังชัดฟังแบบเพลินๆใครที่มาเที่ยวช่วงนี้อยากจะนั่งชิลๆอยู่ที่ร้านคาเฟ่แล้วก็ชมดอกไม้แบบนี้ก็แนะนำเลยนะครับนี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งสำหรับการมาเที่ยวพักผ่อนของดอยอ่างขางช่วงนี้นะดูดูแมลงปอเต็มเลยเอาเมื่อไหร่ตากล้องจะเดินมากับพ่อสักทีเนี่ยเดินมาเลย
ไม่รู้ว่ามันจะได้นะ
ได้สิดึงขากางเกงขึ้นสิถ้ากลัวมันเปียก มันเปียกจริงๆนะท่านผู้ชม คือน้ำฝนเกาะอยู่ตรงใบหญ้านี่เต็มเลยนะ ซึ่ง
พ่อครับ
ฮะ
มันไม่ได้ตัดหญ้า
ใช่ ยังไม่ได้ตัดหญ้า น่าจะตัดเร็วๆนี้นะคิวซัง เพราะวันนี้เขาก็ตัดตรงสวนเจ้านายกันไปเรียบร้อยแล้วนะ
นี่ตอนเขาเขาอะไรนะเขาอะไรนะไม่รู้อะ
เขาอะไรอ่ะ
กำลังทำอันนั้นนะฮะ
ทำอะไรครับ
อันปลูก ก็คือ ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ ข้างนอกก็ตัดหญ้าเอง
อ๋อ ใช่ มันก็ต้องตัดเป็นที่ที่ไปคิวซัง เพราะว่าด้วย จำนวน คนที่ทำงานมันไม่เพียงพอก็ต้อง เปลี่ยนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆแบบนี้เลยคิวซัง
ตัดเครื่องตัดหญ้าเอามาจาก อันปักใต้นู่นเลยฮะ
โอ้ใช่ ดู
ไม่ไม่ไกลไม่ไกลฮะ
ดูบรรยากาศบนเขาฝั่งนู้นคือระดับก้อนเมฆ ลอย
ความสีขาวนี่โคตรเต็มเลย
อ๋อ
แบบ
ไม่ใช่
โคตรต่ำฮะ
ต้องบอกว่าเตี้ย สีขาวเนี่ยดอกเตี้ยเลยไม่ใช่ ไม่ใช่ต่ำ
ทำไมเขา ประมาณเท่านี้มันออกดอกแบบ สูงไม่สูงแล้วก็ออกดอกแบบเยอะมากเลยครับ
โอ้ มันน่าจะเป็นสายพันธุ์ของมันนี่ซัง มันก็จะมีสายพันธุ์ที่ไม่ต้องสูงมากอย่างเงี้ย
ถ้าสายพันธุ์สูงอะฮะ
สายพันธุ์สูงก็จะเลยหัวอีคิวซังอีก ดูสีนี้สวย
<coughs> เขาไม่อยาก
นี่ขาวชมพูชมพูท่านผู้ชม
เขาไม่อยากอ่าน อะไรนะท่านผู้ชมให้ล้มเหรอฮะ
ฮะ
ให้มันง้วมลงมาฮะ
เออใช่เวลาถ่ายรูปจะได้สวยๆไง ดูท่านผู้ชมนอกจากดอกเสี้ยนฝรั่งที่ตอนนี้กำลังบานสะพรั่งสวยเต็มทุ่งแบบนี้แล้วก็ยังมีดอกอะไรอีกซัง
นะ
ดอกอะไรครับน่ะ
มีดอก มัน
ดอกอะไร
<coughs> เป็นดอก
เวอร์อะไร
เป็นเวอร์วิน่า
เออใช่ท่านผู้ชมต้องเกริ่นนำนิดนึงไม่งั้นท่านอิคคิวซังจะจำไม่ได้นะ <laughs> มันคือดอกอะไร
มันไม่ได้มาเที่ยวนานหรอ
โอ้โหยังไม่ได้มาเที่ยวนานใช่ไหม บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะบรรยากาศช่วงนี้มาเที่ยวดอย Angkhang ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะแล้วก็ช่วงนี้เราก็อยู่ทั้งเจอทั้ง สภาพอากาศนะฮะน้ำท่วมหลายจังหวัดเลยตั้งแต่เชียงรายน้อยคิวซังเนาะ
แล้วก็หัวโท
เชียงราย น่านนะตอนนี้น่าน น้ำท่วมเยอะมาก บ้านนี่คือมิดหลังคาเลยอิคคิวซัง
พ่อครับหน้า
ครับ
<coughs> หัวโทเหรอครับ
หัวโทแค่น้ำไหลหลากอิคคิวซัง ที่บ้านนาอใช่ไหม
ฮะ
ไม่เยอะอันนั้นก็คือน้ำป่าที่ไหลมาพอฝนมันหยุดไปมันก็น้ำมันก็หายไป แล้วก็ที่พะเยานะท่านผู้ชม ตอนนี้และที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้ที่เราอยากส่งกำลังใจแล้วก็แสดงความเสียใจให้กับ ครอบครัวผู้สูญเสีย
นั่นคือเซเว่นเหรอ
นะ ที่เซเว่นใช่น่าสงสารมากเลยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่
ระเบิดจากกัมพูชา
ใช่ครับมันเป็น เขาเรียกว่ามันควรที่จะรบกันเฉพาะ จุดที่เป็นกองกำลังมากกว่าที่จะ ส่ง ระเบิดลงมายัง ที่ที่ผู้คนอาศัยอยู่ก็คือชาวบ้านไม่ได้รู้เรื่องด้วยนะคิวซังเนาะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่โหดร้ายมากเลยครับอันนี้ขอประณาม
<coughs>
จากใจนะฮะเลยนะครับว่าสงครามไม่มีอะไรดีนะฮะมีแต่ความสูญเสียนะ มันเป็นเรื่อง ภายในของคนที่อยากจะครองอำนาจอยากจะได้นะฮะ บนผืนแผ่นดิน โลกของเราเนี่ยทุกคนย่อมมีสิทธิ์ในพื้นที่อยู่แล้วนะฮะดังนั้น เราไม่ควรที่จะแบ่งแยกนะฮะแบ่งแยกได้แต่ว่าไม่ต้องใช้กำลังในการแบ่งแยกแบบนี้เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
มันไม่คุ้มมันมีแต่ผลเสียเสียทุกอย่างเลยนะครับเสียทั้งคนที่เรารักเสียทั้ง ทรัพยากรเสียทั้งความสัมพันธ์เนาะมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะฮะมันเป็นความบ้าอำนาจของคน นะฮะที่อยากจะได้ แล้วก็ไม่มีคำว่าสิ้นสุดนะฮะ มันเป็นวัตถุโบราณเก่าๆชิ้นหนึ่ง แทนที่เราจะมาดำรงไว้ให้มันเป็นวัฒนธรรมเป็นอนุสรณ์สถานให้เราได้เที่ยวชมกราบไหว้กัน แล้วก็สืบต่อกันไปในรุ่นสู่รุ่นนะ แต่กลับมาทำให้มันเกิดปัญหาแบบนี้นะต้องขอประณามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียมากไปกว่านี้เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ถามว่าเราต้องการสงครามไหมประเทศไทยเราไม่ต้องการสงครามแต่
ตัวการแค่อยู่เงียบๆ
ใช่ครับแต่ ฝั่งเขาเป็นคนเริ่มก่อนนะไม่ใช่ฝั่งเราเป็นคนเริ่มนะท่านผู้ชม พูดละ เสียเสียความรู้สึกเสียหลายๆลูกอย่างหลายๆความคิดหลายๆคอมเมนต์เลยนะเสียมากเสีย เสียจริงๆเสียความรู้สึกมากเลย คิดแล้วก็ เศร้าแล้วก็เสียใจกับ เรา ทหารผู้วายชนนะครับซึ่ง อยากจะบอกว่าท่านคือวีรบุรุษของเราน้องกิซังเนาะ
ครับ
ท่านยอมเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของเรา เราขอสดุดีนะครับ และจะ เชิดชูท่านนะฮะเป็นบุคคลที่ทำ เพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริงอันนี้แหละครับรั้วของชาติ
ใช่ครับ
พี่ทหารทั้งหลายแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ เสียชีวิตที่ไม่รู้ เรื่องรู้ราวกับเหตุการณ์นี้ที่มันต้องจบชีวิตลงสงสารเด็กน้อยนะฮะ เด็กน้อยที่ วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านตัวเองนะครับเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดเป็นเซฟโซนที่สุดแต่ กลับต้องมาเสียชีวิตลง จากจรวดที่ไม่สามารถควบคุมได้ของกัมพูชา
พ่อครับ แล้วก็เมื่อวานมีอีกข่าวนึงก็คือข่าวอะไรนะกัมพูชายิงมาที่ไทยที่ลูกประมาณสิบเจ็ดนัดนะ
ใช่ เยอะมากเนาะ ยิงเข้ามาแบบไม่สนโลกเลยนะฮะ ว่าประชาชนจะอยู่ที่ไหน ใครจะเป็นยังไงเนาะคิวซังเนาะ ไป วันนี้เราพาชมบรรยากาศแบบสวยๆแล้วกันเนาะ
ครับ
ไม่อยากจะให้ท่านผู้ชมเสีย
<coughs>
อารมณ์เสียความรู้สึกนะ ชมบรรยากาศดอย Angkhang ช่วงนี้กันสักหน่อยนะครับ สภาพอากาศนะ บอกว่าเราจะอยู่กับฝนแบบเนี้ยไปอีกนานเลยนะครับ ทั้งฝนทั้งหมอกทั้งบรรยากาศแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ซักผ้าแล้วผ่านมาสิบกว่าวัน <laughs> เพิ่งแห้งไปประมาณสองชุดสามชุดเองเนาะยูซังเนาะ เพราะว่าเราไม่เจอแดดเลยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่วิภามาเที่ยวหานะ
พ่อครับ
ครับ
วิภาคือฝนเหรอฮะ
ใช่ มันคือชื่อของพายุที่พัดพาเราไปช่วงนี้ แล้วก็กำลังจะมาอีกแล้ว โน่นฝนโปรยมาอีกแล้วท่านผู้ชม
ก็คือถ้าเราไม่เตรียมร่มมานี่คือเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ใช่มีโอกาสเปียกฝนแน่ๆเลยเนาะยูซังเนาะ
ครับ
ฮะ คลิปสั้นๆ คลิปอัปเดตไม่ไม่ยาวนะ พาชมบรรยากาศดอกเสี้ยนฝรั่งสวยๆแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะยูซังเนาะ หวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับบรรยากาศ นี่ฝนตกแล้วนะ ยูซังหดกล้องเข้าไปครับ ใช่ เดี๋ยวน้ำมันจะโดนกล้องนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปแวบๆฝั่งโน้น แล้วก็เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมนะครับ เป็นภาพนิ่งด้วย แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวด้วยเนาะ เผื่อท่านผู้ชมหายคิดถึงนะครับ กับบรรยากาศดอย Angkhang ช่วงนี้นะครับ บรรยากาศดอกเสี้ยนฝรั่งของเราก็ประมาณนี้เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
เราจะพาไปชมมุมสวยๆที่สวน แปดสิบ เออไม่ใช่สวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษากันอีกที่หนึ่งนะครับ อี พี หน้าแล้วกัน เพราะว่าจุดนั้นดอกไม้ที่ปลูกกันคราวที่แล้ว ตอนนี้บานเต็มที่แล้วเหมือนกันนะ ชมดอกสวยๆกันมุมนั้นว่าจะบาน
ทำไมถึงบานเต็มที่เพราะว่าฝนมันตกเยอะ
สวยขนาดไหน ใช่ มันเป็นดอกไม้ วันนั้นเราไปเพิ่งปลูกไง แต่ตอนนี้ปลูกไปได้สักพักหนึ่งละ แล้วก็ดอกบานเต็มที่ละ บรรยากาศก็จะดีแน่นอน สวยแน่ๆนะฮะ
ครับ
ฝนมาละ เดี๋ยวขอลาท่านผู้ชมไปก่อน คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็ติดตามรับชมได้เร็วๆนี้เนาะ
<coughs>
อย่าลืมนะครับพี่ซัง
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคิซังและพ่ออิคิซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงครับ
ไม่สูงค่ะ